อืม โอ้ยตีลม ลมแรง ตีสวนลมด้วย ขอมาป๊อกสักตัวเถอะ อืม อืมแต่น้ำมาแล้ว โดนโดน เฮ้ย อืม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  วิดเบาเบาโอ้โห ขอปล่อยแล้วกันครับ น่าจะคนละตัวกับที่ดันน้ำมานะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันน่าจะมีหลายตัว แสดงว่าปลามันต้องลงมาจากใน ในน้ำนะครับกี้เดินไปตีนาครับ ไม่ได้ตัวเดี๋ยวมันจะไก่ ไม่ได้ปลายตรง ตรงที่จอดรถเนี่ย โอเคก็เดี๋ยวปลดปล่อยนะครับ ปลดปล่อยที่เดิมครับ ตัด เป็นกบยางแก้คันจิ๋วนะครับครับ เป็นเหยื่อตัวน้อยๆนะครับแต่ว่า เอาไว้เล่นได้ทุกไซส์เลย ไป โอเคครับผม ฝากด้วยครับ สุดยอดมากครับผม